อาจารย์ เพราะว่าในเมื่อคนต่างจังหวัดนะคะถ้าอาจารย์บอกว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยอย่างพรรคไทยรักไทยไปสำรวจมา
ครับ
ทำนโยบายมาจนกระทั่งมาเป็นพรรคเพื่อไทยก็เลยถูกเลือกตั้งมาเยอะที่สุดเยอะทุกรอบ
ครับ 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 ครับ
แต่คนเมืองบอกว่าในเมื่อคนต่างจังหวัด หรือใครก็ตามที่สนับสนุนสูตรนี้ เมื่อบอกว่า respect my vote
ครับ
ทางคนเมืองบอกว่าให้ respect my tax ด้วย นี่แสดงว่าเขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่า ฉันไม่ได้พึ่งเธอนี่นางั้นเคารพเรื่องภาษีของฉันด้วยสิอาจารย์อาจารย์เป็นนักเศรษฐศาสตร์อาจารย์อธิบายตรงนี้ยังไง
ผม ขอทำความเข้าใจนะว่าคนกรุงเทพนะเข้าใจผิด
ค่ะ อืม
ภาษีที่เราเก็บอยู่ทุกวันเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นภาษีสัมปทานมิต
ค่ะ
กับภาษีขาเข้า แล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นภาษีเงินได้จากนิติบุคคลนะไม่ใช่บุคคลธรรมดา
ค่ะ
ภาษีเงินได้จากบุคคลธรรมดา บวกภาษีการขายอสังหาริมทรัพย์ บวกภาษีต่างๆ นานาก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยใครเสีย
เสียทุกคนนะ
ผู้บริโภค
อืม
และใครเป็นผู้บริโภคจำนวนมาก
ค่ะ
คนต่างจังหวัดนะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยบวกเข้าไปในราคาแล้ว
บวกไปเสร็จสับแล้ว
แล้วตัวเองเอาภาษีไปเสียสรรพากรก็นึกว่าตัวเสียภาษีที่จริงเปล่า ตัวตัวนำส่ง
ค่ะ
คนอื่นที่เขารับภาระภาษี ภาษีสรรพสามิตที่มากที่สุดก็คือเบียร์เหล้าอ่าอะไรเหล่านี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วใครเสีย ก็คนกินเบียร์กินเหล้ากินอะไร
เขาเสียอยู่ในค่าใช้จ่ายของอย่างของเขา
ที่บวกเข้าไปในราคาเหล้าราคาเบียร์ทั้งหลายเนี่ย
เพราะเพราะฉะนั้นมายาคติ
ที่คน คนคนผลิตเบียร์สิงห์เนี่ยลืมคิดว่าตัวเองเสีย
ค่ะ เดี๋ยวจะมาว่ากันต่อนะคะ พักให้หายเหนื่อย